สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์ สมชายมหาการุณ เอ่อจะเข้าไปเคลียร์เรื่อง หลายๆเรื่องที่เป็นข้อกฎหมายกับชาวบ้านผู้เดือดร้อนในจังหวัดนครพนม วันนี้ก็ ได้มากราบสักการะบูชา อาองค์พ่อ พระพุทธรูป พระประติมากรรมที่งดงามอีกที่หนึ่ง นะครับอันนี้เป็น ศาสนสถานแล้วก็เป็นโบราณวัตถุอีกวัดหนึ่ง ซึ่งมีวัดเก่าแก่นะครับนะเพื่อนๆอันนั้นเป็นพระอุโบสถหลังเก่า ของวัดหัวเวียงนะ ซึ่งมีความหลากหลายตรงหน้าวัดหัวเวียงนี้ นะครับเช้าวันทุกเช้าวัน จะมีทุกมีจะมีตลาดที่มาจากฝั่งลาว ครับพ่อค้าแม่ค้ามาจากฝั่งลาว ก็จะมาวางของขาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งข้าวปลาอาหารที่มาจาก ประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราคือสปป.ลาว นะครับวันนี้ อาจารย์ได้มีโอกาสมาก็เลยโอกาส ได้มาถ่ายคลิป อันนี้เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับอันนี้ตลาดจะวายละสายละจะเที่ยงละ เขาก็จะขนของกลับ นะครับแล้วก็มีสันดอนที่อยู่ณตอนนี้คือมีอยู่สองที่ที่อยู่ตรงกลางแม่น้ำโขงแล้วก็อยู่ติดฝั่งนี้ นะครับอำเภอพระธาตุพนมก็เลย ที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่ อ่า ของอีกฝั่งหนึ่งที่เขาใช้ประโยชน์นะครับ และที่สำคัญก็คือ ตลาดทุกเช้าเลยนะครับจะมีพี่น้องพ่อค้าที่มาจากสปป.ลาวนำข้าวปลาอาหารผลิตภัณฑ์หรือ ของต่างๆนะที่จะมาขายฝั่งเรานะครับ อันนี้มาอาจารย์มาถึงนะครับก็ตลาดวายแล้ว ก็ก็ไม่ทันวันนี้ไม่ทัน นะครับก็ รู้สึกว่าการค้าขายตอนนี้กำลังเข้าที่เข้าทางนะครับนั่นก็จะมี เรือของ อันนั้นเป็นท่าเรือนะครับอันนั้นเป็นท่าเรือที่ รับส่งพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของแล้วก็พอตลาดวายปุ๊บก็กลับ นะครับอันนี้ก็คือ นั่นนะฮะเห็นไหมครับ ก็กำลังกลับกัน การ การสัญจรทางเรือนะครับก็ น่าจะออกขวายาวๆแล้วก็วนออกขวายาวๆแล้วก็วนตามแม่น้ำตามความลึกความหนาของแม่น้ำความลึกความตื้นของแม่น้ำโทษที อ่านะครับเป็นวิถีของ อ่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมอีกที่หนึ่งซึ่งสวยงามมากนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ครับหลังจากที่เราทำมาทำภารกิจ อ่า ต่างๆแล้วก็เราก็ยังได้มีโอกาสมาศึกษาวิถีชุมชนของ อ่าบริบทของชุมชนในต่างจังหวัด อ่ามีวัฒนธรรม อ่าความเชื่อการค้าขายสังคม อ่า หลายๆหลายๆภาคส่วน ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันมาสองพี่น้องฝั่งของ ทำให้มีอารยธรรมมีวัฒนธรรมร่วมกันระหว่างสองประเทศมากมาย สมัยก่อนหรือเป็นตามประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนมาก็คือสองฝั่งนี้เป็นประเทศเดียวกันเป็นสุวรรณภูมิ นะครับซึ่งหลังจากที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองทางเจ้าอนุวงศ์ทาง หลายๆวิถีทางการเมือง อาจจะมีศึกสงครามมา ก็เลยกลายเป็นว่า พอมีมหาอำนาจเข้ามาประเทศมหาอำนาจเข้ามา ให้ ให้เป็นการปกครองนะก็เลยกลายเป็นว่าวิถีความเชื่อของคนในพื้นที่ก็แตกต่างกันไป การแบ่งสรรปันส่วนของบริบทของ พื้นที่แผนที่ก็จะทำให้แตกต่างกันไป อีกฝั่งโน้นก็จะเป็นของสปป.ลาวพร้อมกันกับสันดอนทุกที่เป็นของประเทศ ฝรั่งเศสนะครับ นี่วันนี้นะครับก็มีฟ้ามืด ตอนนี้ฟ้ามืด ในส่วนประวัติศาสตร์อื่นๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์ พอไปถึงที่ต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่า ความเป็นมาอารยธรรมของประเทศต่างๆมีความแตกต่างกันยังไง นะครับวันนี้ก็ได้วัฒนธรรมทั้งสองอย่างก็คือการค้าขาย อของสองประเทศ ซึ่งของถูกมากนะครับของถูกแล้วก็พ่อค้าพาณิชย์ต่างๆที่เราต้องการที่จะมาซื้อ ก็ มีมีมีสินค้ามากมายแล้วก็จะมีระหว่างเรือเข้าและออก อที่ส่งคนข้ามฟาก มาพอสมควรแล้วก็สองสำคัญก็คือเรามีวัฒนธรรมที่มีวัด วัดหัวเวียง อ่านี่นะครับเพื่อน วัดหัวเวียงทำให้ มีวัฒนธรรมความเชื่อประเพณี อ่าเราต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของพี่น้องสอง สองประเทศนี้เอาไว้ อ่ามีสถานที่สักการะมีเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวมี งานประจำปีต่างๆนี่นะครับ ในส่วนอื่นๆเดี๋ยวอาจารย์มีภารกิจที่จะ มา ทำงานสองสามวันก็จะ ใช้เวลาที่มีอยู่อย่างให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดก็คือเราจะนำเสนอความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีร่วมกันเพื่อที่จะให้ ทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่ได้รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมแล้วก็ มิติต่างๆไม่ว่าสังคมเศรษฐกิจการเมืองของชุมชนต่างๆได้บูรณาการร่วมกันและศึกษาร่วมกันแล้วว่าความสวยงามวิถีดั้งเดิมของวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยเรามีมากมายที่เราควรรู้แต่เราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปวันนี้อาจารย์ได้มาแล้วก็ถือโอกาสนี้เป็นการศึกษาเรียนรู้กรณีของจังหวัดนครพนม ส่วนอื่นๆต่างๆมีภารกิจใดๆเดี๋ยวคอยติดตามกับอาจารย์ใน ช่วงต่อไปนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ให้ทุกคนได้เรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกันแล้วก็นำเอาหลัก ของการศึกษาร่วมกันให้มันเป็นการเขาเรียกว่ามิติทางโครงสร้างทางเศรษฐกิจ นะครับใครจะเชื่อว่าค่าเงินบาทของเขาซึ่งต่างจากค่าเงินบาทของเราแต่ในขณะเดียวกันพ่อค้าพาณิชย์ก็จะมีพื้นฐานของเศรษฐกิจ พื้นฐานของราคา ราคาค่างวดของสินค้าต่างๆก็จะกำหนดโดยวิถีชุมชนเอง ซึ่งเราไม่มีโอกาสที่จะเรียนรู้วันนี้อาจารย์ได้มาแล้วพอดีตลาดวาย มาใกล้เที่ยงแล้วพอดีฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจวันนี้ฟ้ามืดทั้งวันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ วัฒนธรรมสองพี่น้องฝั่งของก็ไม่สาบสูญให้มีความสถาพรเราได้ค้าขายร่วมกันฝั่งโน้นเอาของมาขายฝั่งนี้เอาของไปขายแล้วมีการแลกเปลี่ยน นะครับ เพื่อนๆทุกคนลูกศิษย์ลูกหาทุกคนผู้ชมผู้ฟังทางบ้านอาจจะเห็นเรือซึ่งมีธงชาติของสปป.ลาว ซึ่งเป็นเรือข้ามฟากขนส่งทั้งผู้คน แล้วก็ขนส่งทั้ง อุปกรณ์แล้วก็สินค้าต่างๆที่จะนำมาขายพอขายเสร็จปุ๊บก็จะเอากลับบ้าน นั่นเป็นวิถีของ สองพี่น้องฝั่งของวันนี้ขอลาผู้ชมไปก่อนวันหน้าหรือโอกาสต่อไปอาจารย์ได้เรียนรู้วัฒนธรรมเผื่อมีโอกาสในการที่จะทำภารกิจก็จะจัดสรรเวลาให้อย่างลงตัวเพื่อที่จะถ่ายคลิปแล้วก็นำข้อมูลต่างๆให้ผู้ชมทางบ้านได้ศึกษาวันนี้เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ